อุ้ยมีโตอยู่ครับนี่ มีโตอยู่ครับพี่น้องผม แต่ว่าไม้ช่วงนี้มันหายากอีหลีพี่น้องเนาะก็ได้แน่บ่ได้แน่ก็อย่าว่ากันเนาะพี่น้องเนาะสำหรับการหาอยู่หากินครับผมได้หลายได้น้อยก็ พอได้ออกหากินนะพี่น้องเนาะพอได้ สบายใจแล้วได้ออกมากก็สบายใจแล้วพี่น้องเนาะ ครับผมพี่น้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนครับผม มาอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาครับผมมื้อนี้ ออกมาใส่เบ็ดครับแต่ว่า มาแล้ว น้องฝนมาแล้วน้องฝน คึมๆเลยครับ มาอยู่ เถียงนาของนาเพิ่นครับนี่ เอาเบ็ดเตรียมมาแล้ว นี่ครับ30หลัง มีไม้แล้วครับไม้อยู่ทางนั้นครับผม เดี๋ยวรอเบิ่งฝนก่อน นี่ มาอยู่ เถียงนาของนาครับเพิ่นเฮ็ดคอกงัวอยู่นี่ นี่ครับโอ้โหเบิ่งทั้งพุ่นครับพี่น้องผมขาวจั่วเลยครับพุ่น เป็นตาย่านครับเบิ่งฟังเสียงฟังเสียงครับผม อยู่เถียงนา ของนาเพิ่นเนาะเพิ่นเลี้ยงไก่เลี้ยงงัวอยู่พีครับผม เพิ่นว่ามันสบายสงบ เงียบดี หูยทั้งพุ่นขาวจูนพูนเลยครับพี่น้องผม หู มา อย่าเก่งอย่าเก่งบักหามมานี่มานี่ มานี่เร็ว เร็วเร็วเร็ว มาหน่อยครับมานี่ มานี่ เอาละพี่น้องจังไดกะ รอ สถานการณ์ของฝนกันเนาะเดี๋ยวผมจะพาไปใส่เบ็ดกับผมมื้อนี้ เบ็ด40หลังกับเหยื่อ ไอ้ปลาหมึกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะเหยื่อปลาหมึกแห้งครับช่วงนี้มันหาเหยื่อบ่ได้เลยครับผม โอ้ ฝนก็ตกตลอดครับแต่ว่าหมายผมมาเบิ่งหมายไว้แล้วครับหมายอยู่แถวๆหน้าผมนี่แหละ ฝนตกตลอดเลยครับออกหาอยู่หากินยากเนาะพี่น้องเนาะเอ้าจะไหนก็สิออกมาครับผมใจรักครับพี่น้องเนาะ อยู่ซื่อๆบ่เป็นครับผมเอ้าเดี๋ยวรอเบิ่งสถานการณ์ฝนจังน้อยนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะพาออกไปหาอยู่หากินครับผม เอาละพี่น้องฝนหยุดตกแล้วครับผม นั่งรอฝนนั่งถ่าฝนเศร้าตกอยู่เถียงนาของนาครับ ตอนนี้ก็6 โมง ประมาณ6 โมง 10 นาทีครับผมนั่งตั้งแต่ฝนตกแต่ช่วงประมาณ4 โมงแรงครับผม ตกแห้งขนาดครับที่ผมถ่ายเบิ้งเนาะที่ผมถ่ายเบิ้งตอนแรกแต่ผมก็นั่งรอฝนอยู่เถียงนาของนาเนาะ นี่ครับบรรยากาศหมายนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวใช้เบิ้งบรรยากาศหมายครับผม นี่ครับบรรยากาศหมายนะพี่น้องเนาะ มันเป็นหน้า เป็นหน้า ปลาบ่อนฟังพุ่นครับพี่น้องมันเป็นหน้า ของลุงเพิ่นเนาะ หน้าของลุงแล้วก็ มันเป็นหมองต่ำนะพี่น้องมันเป็นแบบที่หลุมที่ต่ำเนาะแล้วน้ำมันก็ยังมีอยู่ซ้ำนี่แหละพี่น้องหน้าฟังพุ่นก็บ่มีน้ำครับผม ฟังพุ่นก็เป็นสวนยูคาแล้วก็หน้าฝั่งนั้นก็บ่มีน้ำครับผม อันนี้เป็นสระหน้าติดสระหมองนี้ครับผมนี่แหละ พอเรามาเห็นไว้พอเรามาหน้าผมอยู่ฝั่งพุ่นครับเราก็เห็นไว้ ปานบอลนี่เนี่ยพี่น้องผมเนาะ เอาเดี๋ยวมาลองมาใส่กันเบิ่งว่า มันสิกินเหยื่อเฮาหรือเปล่านะพี่น้องเนาะ มันเป็นเหยื่อ ปลาหมึกแห้งคือเก่านะพี่น้องเนาะอันนี้คือผมตัดมาแล้วครับผมตัดเป็นตอนๆมาแล้ว อ่ะเดี๋ยวมาใส่น้ำกันนะพี่น้องเนาะ เฝ้าใส่เฝ้าแล้วเดี๋ยวฝนสิลงอีกเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ ผมจะหั่นเป็นประมาณนี้ครับ เกี่ยวแบบนี้เลยพี่น้องผมเกี่ยวแบบนี้เลยครับเกี่ยวแล้วก็ม้วนม้วนเอา ม้วนม้วนใส่เลยครับ นี่ประมาณนี้ครับ เวลามันถึกน้ำเนี่ยมันก็สิ พองขึ้นเนาะ หลังแรกครับผมเอา เดี๋ยวขอตัวขออนุญาตใส่กันนะพี่น้องเนาะ เจอกันตอนรุ่นตอนยามหมดแล้วครับผม ครับผม สวัสดียามค่ำคืนเนาะพี่น้องเนาะ พามายามเบ็ดครับผม นี่หลังแรกก็เอาเลยครับพี่น้องผมนี่เดี๋ยวใช้เบิ้งกันเลยครับผม หลังแรกอยู่นี่ครับ ได้ยินเสียงดินก็นี่แหละ เปิดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ้งกันจ้าๆเลยครับมองนี่ครับผม ตอนนี้ก็ประมาณ2 ทุ่มแล้วพี่น้องเนาะไปเบิ้งครับผมหลังแรก มีอาการครับผม นี่ครับพี่น้องเบ็ดผม นี่ครับ บรูตัวใหญ่หรือเปล่าพี่น้องผม เนี่ย นี่ครับ เอามาเบิ้งน้ำกันครับผม มับ นี่ครับพี่น้องผม <laughs> ตัวบ่ใหญ่ไปไหนหรอกครับนี่ ตัวพ่อสำนึงนี่เอา ไปเดี๋ยวลุ้นกันต่อครับผมเดี๋ยวขอเก็บเลยแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาครับผม หลังนั้นก็ยังมีอาการพี่น้องผม เอาเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ นี่ครับ อุ้ย มีตัวอยู่ครับพี่น้องผม แต่ว่าโห ตายแล้วครับ มันกินเลิกโพดครับ ตายแล้ว ไงก็ตัวเมื่อกี้น้อยนึงครับผม เอา ไปต่อครับผม หลังนั้นคือเก่าผมพี่น้องผม เสียงนกเป็ดน้ำครับ พุ่นพุ่น นั่น ได้ยินไหมครับฟังเด้อ มันบ่ฮ้องครับนะมันอยู่หมองไฟผมครับนะ นกเป็ดน้ำครับ โอ้ บ่มีหนังกระติกยิงครับ นกเป็ดน้ำ นั่น บินไปแล้วครับ โอ้ มาลงอยู่แถวนี้นี่เอง อ่ะ ลุ้นเบ็ดครับผม หลังนี้มีดึงครับ หลังนี้มีดึง อึ๊บ โอ้โห มันมีตัวครับติดผักบุ้ง เอาพี่น้อง บ่หมานเลยครับคืนนี้ ส่งแบบบ่หมานเลย ได้อยู่2ตัวครับ ได้อยู่2ตัว พอจะได้ปนซื่อๆนะพี่น้องเนาะ เหยื่อก็บ่ค่อยเบิดปานใดนะพี่น้องเนาะ บ่ค่อยหมานครับผมคืนนี้เอ้า บ่ว่ากันนะพี่น้องเนาะหาอยู่หากินครับผม ได้แน่บ่ได้แน่ล่ะเป็นเรื่องธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะเอ้า เป็นกำลังใจผู้ชมครับผมเนาะสำหรับคืนนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะพี่น้องเนาะ เจอกันใหม่มื้ออื่นเช้าครับผมมาเก็บมากู้เบ็ดเนาะว่ามื้ออื่นเช้าสิมีโตให้เฮา ได้ลุ้นกันหรือเปล่านะพี่น้องเนาะสำหรับคืนนี้ก็ ราตรีสวัสดิ์ฝันดีสุผู้สุคนครับพี่น้องผมเจอกันใหม่มื้ออื่นเช้าครับผมสวัสดีครับ ครับผม กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะผมเนาะ สวัสดีตอนเช้าๆครับผม พามาเก็บกูเบ็ดครับผม เมื่อคืนได้ไป2ตัวครับ นี่ปลาเมื่อคืนยังอยู่ครับนี่ เอา ขังไว้อยู่ไอ้หน้า อยู่เถียงหน้าของนาครับไปะ ตอนเช้านี่ <laughs> สิมีรุ่นหรือเปล่าครับผมไปะ อู้ เสียงปลาบอลอยู่ครับฟังบุญ ไป นี่ครับตังแรกที่ผมใส่เมื่อวานครับ บอมาครับป่าบอมาถึงนี่ เมื่อคืนเบิ้งแค่รอบเดียวครับพี่น้องผม เหยื่อเบิดพอดี อู้หลังนู่นครับมีดึงครับ เดี๋ยว เก็บหลังนี้ก่อน หลังนี้เหยื่อเบิดครับ น้ำน้อยๆนี่เป็นตา มีป่าหลายครับถ้ามีเหยื่อดีๆเนาะ บ่แน่ เหยื่อนี่สิกินหรือเปล่าแต่ว่าหลังนี้พี่น้องผมเบิ่ง เป็นตามีปลาจนครับ นี่ไหมเบิ่งลักษณะมันดึงครับ นี่ อ๋อคือเงียบๆเนาะเฮ้ยพี่น้องมีกระตุกอยู่ครับมีกระตุกอยู่ ใช่ล่ะ เอาผักบุ้งก่อน มีกระตุกอยู่ครับ อุ้ยมีโตอยู่ครับนี่ มีโตอยู่ครับพี่น้องผม โอ้เสียงปลาบ่อนฟังพุ่นไหม ในเบ็ดบ่เอามาเบิ่งตัวนี้ก่อนเอาใส่ละ อุ้ยสีรุดแล้วพี่น้องผมสีรุดแล้ว ก็จับตัวปลาก่อน อุ้ยแต่ว่าเขาเบาตาบ่น่ารุดครับโอ้โห ตัวใหญ่เติบอยู่พี่น้องผม ตัวใหญ่เติบอยู่ครับนี่ อุ้ย หลุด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  แต่บ่น่าหลุดครับผม แต่ขอตัวนี้เข้าเบาตาแล้วหลุดยากครับ นี่ครับผม เอาเดี๋ยวขอเก็บก่อนครับ เก็บข้างบนนี่ครับพี่น้องผมอันตรายครับ เอา หนึ่งแต้มตอนเช้าครับผม หนึ่งแต้มแรกแหกหมานตัวใหญ่ครับพี่น้องผม ผมตั้งกล้องติดกล้องไว้อยู่หน้านี่ แนมเห็นมาเนาะพี่น้องผม มาแล้ว นี่ครับ ไป ลุ้นกันต่อครับผม หลังนี้ก็เหยื่อเบิด หลังนี้ก็ มีดึงอยู่ โอ้ ที่ยังนี่ โอ้เมื่อกี้ปลามันตีอยู่นี่พี่น้องผม แต่ว่าเบ็ดผมอยู่นี่ผมอุตส่าห์ดีใจเนาะ แน่มาใจไก่ทั้งบุญครับ นึกว่าตีตรงเบ็ดเบ็ดนี่เฮียเบิดนู่นครับปลามันตีอยู่นู่น โอ้โหหลังนี้บ่เอาเลยครับเหยื่อยังอยู่ เมื่อคืนนกเป็ดน้ำครับ อยู่มึงนี่แหละอยู่ซื่อนี่แหละ นี่นกเป็ดน้ำอยู่ซื่อนี่ครับ หลังนี้ก็ บ่เอาเหยื่อเบิดซื่อๆครับ ใกล้สิเบิดแล้วเบ็ด หลังนี้ก็ เหยื่อเบิด เบ็ดเบิดแล้วครับพี่น้องผม บอกแล้ว ส่งประมาณแต่คืนแล้วครับ มาเบิ่งผลงานครับพี่น้อง นี่ สามแต้ม สามแต้มน้อยๆ นี่ครับ ปลาบ่ใหญ่ครับพี่น้องผมช่วงนี้ ปลาช่วงฤดูวางไข่ ฤดู สืบพันธุ์เนาะมันก็ ยามมันออกไข่ออกลูกแล้วก็ ปลามันก็สิผอมสิจ่อยเนาะแต่ว่าก็ สู้ไม้นั่นบ่ได้พี่น้องผมไม้น้องสโหนครับผมไม้นี่ บ่คือครับ <laughs> มาว่าบ่คือเนาะไม้นี่มันบ่ค่อยมีปลาเนาะ นาเราบอกว่าไว้เราหาซุมื้อเนาะแถวนี้ พอดีพอแล้วมาหน้ากะเราเห็นปลาบ่อนกะ เลยบอกให้ผมมาใส่เนาะผมก็เลยลองมาใส่ มัน มีฝนนำนะครับผมเนาะฝนตกอะ ปลามันก็บ่ค่อยกินเนาะพี่น้องเนาะหรือว่ามันก็แล้วแต่บางพื้นที่เนาะ แต่ว่าไม้ช่วงนี้มันหายากอีหลีพี่น้องเนาะกะ ได้แน่บ่ได้แน่ก็อย่าว่ากันเนาะพี่น้องเนาะสำหรับการหาอยู่หากินครับผมได้หลายได้น้อยก็ พอได้ออกหากินนะพี่น้องเนาะพอได้ สบายใจแล้วได้ออกมาก็สบายใจแล้วพี่น้องเนาะสำหรับสายล่าหาอยู่หากินเนาะบ่ว่าทางใดแหละพี่น้องเนาะ เอ้า สำหรับเช้าๆนี้ก็ ขอขอบคุณทุกๆคนครับผมเนาะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆทุกๆท่านครับผมที่เขามารับชมและก็คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันนะพี่น้องเนาะสวัสดี พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆเขามาใหม่ๆก็สวัสดีครับผมจากไหนก็ เดี๋ยวว่างๆผมก็สิไปเยี่ยมเยียนทักทายพ่อแม่พี่น้องเนาะพี่น้องเนาะอ่ะ สำหรับเช้านี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องสุขคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับพี่น้องผมเนาะร่ำรวยร่ำรวยสุขคนครับผม ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บครับผมไม่เจ็บไม่จนทุกๆคนครับผมสำหรับบ่าวฟรีสไตล์วันนี้ขอลาไปก่อนครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับผม